ทางนั้นก็สิห้อมแน่เลยติ โอ้
ทางนี้ก็แซ่บ
ยทางนี้ก็คักคือกันมาพี่น้องมาบัดนี้ ย่างหูหมูเรียบร้อยแล้วครับ แซ่บๆกันเด้อตำหุง แล้วก็ย่างหูหมู
จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้แจ้เขาหนองไผ่มัตนาโคกเอามาไว้หน้าหน่อย แล้ววันนี้รถสีเขาเพิ่นมาสีให้ไปเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะพี่น้องมาสี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าหน้าหาไรสิได้จักถุงมื้อนี้
นั่นไง น้องไปสิได้เข้าจักสูง สิได้พ่อบ่
ลุ้นเขาน้องไผ่เด้อพี่น้อง
ครับโอ้ยข้าไปอัน
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าหนองแถวขอบคู่สาขอบคู่เที่ยวออกอยู่ย่ำห้องยางไปยังมามันก็เลย ตัดออกกันหน้าสนดอกพอดีมันสีเขาใหญ่โอ้ได้อัน ข้าก็นอนออกไป
ได้หลายคักเด้
70 สอบ
7 สอบ
<laughs>
พี่น้องได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดกับหมูเขาเฮีย
ก็สิแปดอยู่ดอก
หาอะไรเอาเลยไหม
หาไรได้ 8 สอบ
<laughs>
กินบ่หมดดอกพี่น้อง
โอ้ย
ซ้ำไดิกินเนี่ยเตี้ย
กินว่าหมดอยู่แต่ว่าคา
ผู้ใดมายามก็สิมีข้าวให้กินอยู่
พ่อจะกินเขา
แต่ว่าคาปั้นดินก็บ่ได้พี่น้องเฮ็ดนามาจังซี่ล่ะปีขาดทุนก็ขาดทุนปี
ไอ้สิ ธรรมดา
นี่ล่ะ
ปีมันกับมัน
บ่แม่นว่าเป็นแต่ของแม่น้องไผเด้
แม่น
ไล่หมองอยู่
มันหน้าโคก
อันพ่อใหญ่แดงว่าพ่อใหญ่ยงเกี่ยว เพิ่นจ้างหมด1,700ได้8ถุงพะนะ
บ่ได้ค่าเกี่ยว
<laughs> โอ้จังก็นี่เอา
จ้าง
นี่ได้ 7สอบ 8 สอบอยู่ดอกพี่น้อง
สำนีก็ดีแล้วล่ะ ฝนมันมาหลากหลายสำนีแล้วเมตัวเอ้ยถือว่า
แม่นมันหน้าโคก
พ่อได้เก็บได้เกี่ยวสำนีก็พ่อได้กิน
ได้ซ้ำนี่ก็
หุงหอมยกหมอเอาท้องน้องไป
อัน
ขาดทุนบ่ว่ากันว่าถึงได้พ่อได้เก็บได้เกี่ยวลักหมองฮอดบ่ได้พุ่นละ
บ้านหมดจักถุงบอกเพิ่น
บ้านหมด5ถุง
หาถุงได้กำไร
โอ้กำไรสอง
3 ถุง
ถุง
เขาปลูก 5
โอ้ย
สามถุง
ถุงพี่น้อง
โอ
แต่เรียกตนเนาะพี่น้องเอ้ย
้
กำไร 2ถุง
โอนตัว
ทึน
สอง
บ่ได้ทึน
ค่าเฮ็ดบ่ได้
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
เอาสำนีก็เดียวแล้วมัน
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกปะนะ
ซ้ำนี่ก็เอาละพี่น้อง
พ่อได้เก็บได้เกี่ยวพ่อได้
บ่มันบ่ได้อันขายหยังสิแหม
สีหอมหูหอมยกหมอกเอาตัวมีตัวเอ้มันบ่หมันมันแรง
มันบ่มันขาปั้นขาหยังก็บ่ได้เลยล่ะ มันขาดทุน
เล็ดโตนค่ะพี่น้องชาวนา
เดี๋ยวเขาไปตากในบ้านที่บัดนี้
ชีวิตชาวนาเป็นสิล่ะ
ขาดทุนขาดทุน
ลำบาก
เอา
เอาไปเอาซาเล้งมาเถอะซาเล้งอีพอนั่น
เดี๋ยวเขาไปตากในบ้านพุ่นแหละ
ขาดทุนก็ยิ้มพี่น้อง
เอา ซาเล้ง เยี่ยมชูเยี่ยมชู
บ่
ไปเอาซาเล้งมา
ข่อยสิขับไปเรือ
บ่แม่นว่าผู้นี่กันแม่นของเจ้าของ
เฮ้ยสิบ่น้องแนกเตี่ย
ไปยรุ่น ก็ว่ายิ้มชูบัดห้าของเจ้าของก็สินั่งไห้แล้วปานนี้ข่อยแม่นข่อย
รอเบิ่งเถอะเตี่ยแต่ว่าไฟเป็นไฟแล้วเนาะ
ลงทุนหลายๆมาได้นั่น
โอ้ยบัดว่าล่ะมันจำนี่ก็ดีแล้วล่ะมันเลยจำเป็น มันแรงหลายก็ได้ใกล้ตัวมันเห็นต้นเขาอยู่บ่เห็นแต่หญ้า
เอาซาเล้งอีพอมาไป บัดนี้ไฟรุ่นอันวันพ่อกระเทินสิเอารถอีเขียวแหมบัดนี้ก็เอารถอีพวอันพ่วงอีพอ
รถพ่วงนี่ละ
ใส่รถพ่วงก็หมดดอก
อย่าไปเทใส่กันเด้อ
ใส่รถพ่วงแล้วบ่แม่นไปไว้เลยเด้ต้องไปตากอีกเทื่อนึงเด้พี่น้องเพราะว่ามันนั่นเปียกอยู่
เปียก แค่ภาษา
ฮอนบ่ไปกูเอาก็ย่านนั่นฝนมาเนาะก็บ่ได้เฝ้า
ได้หลายมันตัว
เสียดายซึ่งแต่ปานนั้นนี่ก็ยังเหลืออันห่วงมาล่อนตอนเต้นอยู่เด้พ่อใหญ่รุ่น
เสียหลายเถอะกันไปตัด
นั่น
พ่อย
หลายอยู่
ให้นกให้หนูได้กินนั่นละมันได้มัน
ห่วงเหลือมาล่อนตอนเต้นหลายอยู่
พ่อมัน
ได้รถหนึ่งอยู่ดอกเว้ยรถพ่วง
เอาจากถุงนี่ พ่วงหนึงนี่ดอก
ได้พ่วงหนึ่งอยู่ดอก
เอาไปได้ปะล่ะ ว่าใส่เอาถุงหนึ่งมาให้
ไปลองเบิ่งขี่ผู้เดียว คนกับบ่ทุเย็นนำคนก็ขี่มอไซค์ตัวหมู่อื่น
ขี่มอไซค์เขาไปตากกันเลยดอก
ไปวางไว้
ที่หมดอยู่ติ
เม็ด
ว่าโต
เราขี่ไปผู้เดียว
รถพ่วงเนาะ
รถพ่วง เอาลองขับเบิ่งเจ้านั่นน่ะไป
โอ้ยข่อยขับบ่เป็นดอก
ลองมาก่อน
พัฒนา
<laughs> วัยรุ่นขับรถพ่วงบ่เป็นพี่น้อง
เขาป้าพ่วงจนแล้ว
เอาไอ้ข้าไปสีเขาใส่หมูอยู่
เอากันนะ เอากัน พี่น้อง อ้าว มีตู้กลับมาเถียงหน้า เอาผู้ใดเอาอีหลานอนไว้แต่หึง ฮะ ผู้ใดเอากาแฟขึ้นอู อ้าวจังไดจังนอนจังสั่น อีพ่อเอาขึ้นไว้เตะ เฮ้ย กาแฟ กาแฟ เยอะ เฮ้ย พ่อนอนอูไว้ติล่ะโอ้ยจะแม่นคือเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่รุ่นเอาขึ้นนอนอูไว้บ่ลงจากอู กลับมาตั้งแต่อัน สีเขาน้องไผ่ โอ้หลับซะ นอนซะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นคือเด็กน้อยคักนอนหลับ นอนหลับพี่น้อง โอ้ผัดไทยที่แต่นอนหลับคอตกอู มันลงลมปองอูอันอูเปกวงๆวัยรุ่นบ่เอาสาดห้องให้มัน กาแฟหน่อย โอ้ย เด็กหน่อยตัวละเนาะ หลับแล้ว หลับแล้วพี่น้อง แม่ตู้ว่าแม่นนั่น ได้ที่แท้เพิ่นนอนหลับคอเพิ่นตกอูไปอยู่ขี้ดิน แม่ตู้ว่าแม่นโอ้ นอนนอนซะ เอาพี่น้อง ให้กาแฟนอนซะเนาะ มีรุ่นเอาเขาอูนอนอูไว้ นอนอูปานเด็กน้อย บัดยามเพิ่นหาหนูนะพี่น้อง ได้กินหนูเฮ็ดจั่งใดก็บ่มาจนว่าค่ำว่ามืดก็บ่ออกจากหูหนูเด้ แม่น้องไผ่สิมักอัน
ใส่รสดีจักหน่อยพี่น้อง
หูหมู วัยรุ่นได้หูหมูมา4หู
สีข้าวบ่มัน
สีเขา
<laughs>
สีเขาว่าหมานได้ก็ได้กินย่าง
ย่างหูหมูกับตำบักหุ่งนี่ล่ะ
หูหมูกับตำบักหุ่ง ให้แม่น้องไผ่หมักก่อนพ่อใหญ่รุ่นเราค่ะไปอั่น
ซอสหอยจ้ะ
ตักน้ำให้งัวเราอยู่
เขาบ่หมานเลยบ่ได้กินลาบกับพี่น้อง
หมัก
<laughs> น้องไผ่
เอาแต่รสดีกับ ซอสใส่ติ
สองอย่างนี่ก็พอละเฮาสิเฮ็ดน้ำจิ้มอีกอยู่
แม่น้องไผ่หมักเนาะแม่น้อง ไผ่หมักจักประมาณ5
หมักกันเด้อพี่น้อง
นาทีก่อนเด้อพี่น้องก็เข้ากันเราก็จั่งสิเอาย่าง
จ้ะ โอ้ เจ็บตาพี่น้องเลย
ไผ่เจ็บตา
<laughs> ไปเกี่ยวข้าว ใบเฟี้ยงทางตาพี่น้องทางน้อยเดียว เจ็บตาเจ็บแน่
น้องไผ่หมักกันเด้อพี่น้อง
โอ้ยข้าไปง่วมากเขาห่มก่อน ไว้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่โอ้เดี๋ยวเบิ่งว่ามันอย่างปลาหมึกบ่แม่นเด้อนี่เด้อ
<laughs> หมูจ้ะ
สวยรวยเด้อนี่มัน
มื้อนี้ค่ะ
หูหมู
มื้อนี้สีขาวบ่หมาน
สีเขาบ่มัน อันพญรุ่นเลยเลี้ยงน้องไผ่ซะดอกไว้ซะดอกข้าน้องไผ่บ่มัน
เลยได้กินหัวหมู ค่าน้องไผ่ได้ข้าวน้อย <laughs> ไปรุ่น
ก็ เลยซื้อเอาหูหมูมาย่างสู่น้องไผ่กิน
พี่รุ่นเด็ก
คานบ่มัน
ค่าขาดทุน
เป็นผู้เลี้ยง น้องไผ่บ่ได้เลี้ยงน้องไผ่
ค่า ค่าได้แก้เขาน้องไผ่ซั่นเด้บ่แม่นอื่นไกลเด้อนี่
อันค่าน้ำมันก็บ่ได้เสียพี่น้อง <laughs> แถมเลี้ยงหัวหมูอีกต่างหาก
มันบ่หมันเนาะยังเองใดปีหมันก็มีล่ะแม่ปีหมันก็จังเลี้ยง
หัวหมู สิดีส่ำใดติ
ปีหมันปีบ่
พร้อม
พี่น้องไปซอยล่ะพี่อันเลยบ่ได้ลงทุนหลายตอนเกี่ยว
แจ้พร้อม
<laughs> ก็มันพ่อแห้งว่าติ
เกี่ยวก็หาพี่หาน้องกู้ก็หาพี่หาน้อง
ค่าขาดทุน
แจก็อันแจฟรีลุงรุ่นแจให้
เจฟฟี่ ธรรมดาธรรมดาเลี้ยงพร้อมแล้ว
ขาดทุนเลี้ยงพร้อม
ข้าบ่หมานเนาะ เอาจะได้มากินมากินเด้อให้แม่อสมเพิ่นย่างก่อนพี่น้อง
สุปีมันแม่น้องไผ่เลี้ยงเนื้อย่างพุ่นเด้
จ้าสุกอน
แม่นปีนี้บ่หมานพยรุ่นเป็นคนเลี้ยงก็ได้
ปีนี้บ่มา ผู้แจได้เลี้ยง
สู่ปีเพิ่นหมานเพิ่นก็ได้เลี้ยงกินเนื้อย่างกินเฮ็ดนี่แล้ว เอาเราพี่น้องบัดนี้อสมย่าง
ไกลแล้วจ้ะ
เหลืองหุยๆแล้วนี่โอ้
ไกลแล้วไกลแล้ว
คักๆโอ้ยมีตู้คือจามปิ้งรถบ่สบายบ่เท่า
อันมันถึกแดด
ทางนั้นเด้ห้อมไป ทางนั้นก็สิห้อมแน่เว้ยติ โอ้
ทางนี้ก็จะแซ่บ
ยทางนี้ก็คักคือกัน
ทางนี้ก็จะแซ่บ
เอาไปเบิ่งแม่น้องไผกำลังเฮ็ดน้ำจิ้ม ว่าเฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานปะนะเฮ็ดสูตรใดไปเบิ่ง
อันนี้น้ำบักขามเด้อพี่น้องน้ำบักขาม ใส่น้ำตาลปี๊บ
เป็นสูตร
ละลายน้ำตาลปี๊บใส่
เปรี้ยวหวาน บัดยามเฮาไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดข้อหมูย่างเขาเจ้า ลางคนก็ใส่ข้าวคั่วลางคนก็บ่ใส่ข้าวคั่วเดะเนาะแต่ว่าก็สิหอมไปอีกแบบหนึ่ง
แม่น แต่ว่าแม่น้องไผ่ใส่
ใส่อีกหน่อยว่าติ
จ้ะ อันนี้ชูรสจ้ะ
ขาดบ่ได้คือชูรสนั่นล่ะ
ใส่พริกผงเด้อพี่น้อง ละลายพริกผง
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดบ่มันกินมึงว่ามันแซ่บของเพิ่นอยู่เดะแต่ว่าได้ก็มา กินมาซิมกันนะครับพี่น้อง
ข้าวคั่วพี่น้องใส่ข้าวคั่วจักหน่อย
นี่ที่เด็ด เป็นตัวว่าติ
น้ำปลาจ้ะ
หวานบ่ใส่
<laughs>
<laughs> เอาละงานนี้
เดี๋ยวจังซิมเนาะพี่น้อง
ตีน้ำตาลออกให้มันละลายก่อน
ให้น้ำตาลละลายก่อน
ตีน้ำตาลให้มันละลายก่อนแม่นบ่แม่นของไผนี่
จ้ะ เดี๋ยวมันไปซิม
ซีมือดูมันเป็นไง มาหน่อยไปจางเข้ม
ขอชูรสจักหน่อย
จัดไป การเฮ็ดเนี่ยกินนี่บางเทีมันสูตรมันก็บ่แน่นอนเด้
บ่ตายตัวพี่น้อง
บ่มีบ่ตายตัว
เอาจนแซ่บเจ้าของล่ะเด้อพี่น้อง
เสียบไผเสียบมันแล้วว่าเตี้ย
แซ่บแล้วของแม่นางไผ่
ธรรมดาละ อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งทางไฟย่างก่อนห้อมไป หมูนี่สุกไปว่าเตี้ย
สุกสองหูแล้ว
โอ้
นั่นล่ะหั่นเลย
โอ้
หั่นเลย
เอาแม่น้องไผเอาไปหั่นไหม หั่นไปน้ำจิ้มไปน้ำซิมไปน้ำตัวซิมน้ำจิ้ม
หั่นเลยหั่นเลย
ปาดสองกำลังเขานี่ครับ
รอบสองค่ะ
โอ้ตรงหูใหญ่ๆ สุดเท่านั้นเลยงานนี้ โอ้ว่าเลี้ยวเบิ่งวันปลาหมึกเนาะ ช่วงลวงเสียงเลียงอยู่เว้ย
ว่ามันย่างปลาหมึก
ผุนมีตัวกำลังสิปูสาดปูเสีย กินข้าวกินน้ำกินข้าวสวยสีข้าวแล้วก็ กินข้าวนี่แล้วพี่น้องเอ้ย จะสิหายังไปพอดีไปร้านค้าไปพ่อ เอาเบิ่งหน้าสันดอก เลี้ยงน้องไผ่กันหน้าสันเดีย
กาบ่ได้เขา
กาสีเขา
<laughs> ข้าวเด็กเขาก็บ่มัน
กาสีเขาซอย
กาประมาณ
กาไปสีเขาซอยน้องไผ่ติ
ข้าดิสีเขานำเด้อเตี้ย
กาได้สีเขานำกันถึงน้องไอ้ของน้องไอ้เลี้ยงในเด้อลุงมัน
โอ้ ว้าย ว่าสร้างแล้วเด้อว่างั้นก็ต้องเบิ่งก่อน
ถึงคิวของน้องไอ้เลี้ยงนำในเด้อ
เบิ่งสถานการณ์กัน
ว่า ก็สิเลี้ยง อยู่ล่ะคันบ่มันคือน้องไผ่น่ะคันมันก็ต้องเป็นคนเลี้ยงเด้เนาะแม่นอันน้องไผ่เนาะ ต้องให้แมวสมอได้เลี้ยง
คิดว่าสิมานยินล่ะ
แต่เก่าสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ละพอได้กินในท่านตามเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
หน้าห่วยโอ้หวานอยู่ดอกหน้าห่วย
ซิม ซิมก่อนนะ
เป็นไงน้องไผ่
ออกบ่หากันนะ
เป็นไง
ที่มัน
แซ่บ
ไม่
น้ำจิ้มเป็นไดเดี๋ยวจะลองน้ำจิ้มกันเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
อืม
ไปกินมื้อก่อนน่ะ ซิมก่อน
เป็นไง
จะทำกัน
อย่าถามช่วงนี้เนาะยกโป้แต่ก็พอแล้ว มาเด้อพี่น้องมาสิ้นมังกันก่อนซ้ำเด้หาผ้าขาวผ้าน้ำ โอ้สมองเฮาสิอิ่มเลยที่เห็นน่ะสิได้ย่างสู้เฮากินอีกบ่ล่ะอิ่มแล้ว <laughs> เอาซิมเบิ่ง
กินข้าวเตา
นี่ล่ะง่ายๆกินง่ายๆบ้านเฮานี่พี่น้อง
อย่างเอากรอบ
กินข้าวเตากินอยู่รอเตานี่ล่ะ ไปเลยน้องไผ โอ้คือมี
แซ่บอยู่ครับ
เสียเสียงข้านอย่างดีเถอะวะ
สวัสดีครับผมน้องไผ่อีสานเมืองน้อยครับ
โอ้ คนมาท่วงเอาลืมข้าวตัวนี้แม่โอ้ยมันคือหยะ
ตั้งแต่สีเก่าพุ่นเด้พี่น้อง
มันคือมันยังตู้แต่นี่โอ้ยมันคือป่าตัวน้องบักหลาเอ้ยโอ้ยข่อยลืมอันวัดดีตัวดีว่าได้ติ
บ่แม่น บ่ทันได้ผู้ถือกล้อง
เป็นผู้ถือกล้อง
โอ้เป็นมือกล้อง
ไม่ได้สวัสดีนะโม
ครับเอา ก็หยอกบ่หยอกหลานไปซะละ <laughs> ที่เด็ดอีกอันหนึงครับพี่น้องนี่
นี่พี่น้อง
ตำบักหุ่ง
คักปวดโลพี่น้องเอ้ย ตำหูแม่น้องไผบ่เคยผิดหวัง
ขาดบ่ได้คือส้มตำ
แนวผู้หญิงมักเนาะ
ผู้ชายก็สิมักคือกันล่ะเห็นว่า
เก่ง <laughs> ซี่มือนะ
พี่น้อง
ไม่หยัง
แม่น้องไผเจ็บตาเลย
บ่นความสวยความงามเด้อนะเด้อว่าเตี้ย
ใส่แว่นตา
ว่าเลือกเด้
เอาซี่ไปบ่นะบ่นะซี่ไปบ่นะ
ใบเขาทาง
ตาซิมอยู่
บ่
มาพี่น้อง
เป็นได
บ่ได้ก็แซ่บคือเก่าล่ะ
เอา มาพี่น้องมาบัดนี้ ย่างหูหมูเรียบร้อยแล้วครับแซ่บๆกันเด้อตำหุง แล้วก็ย่างหูหมู แก้วเปรี้ยวหวาน ผักสดๆจากสวนของพ่อใหญ่ครับนี่ เอามาเด้อแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับกินของกันกินของสวนกันครับ ช่วงนี้ให้แมวสมอหัน อัน
มาเด้อไปสิซิมอีก
ว่าหันแม่น้องไผ่ มาเด้อพี่น้องมาซีมเบิ่ง
ไปสิซิมอีก
จวดๆน้ำกัน แก้วเปรี้ยวหวานของแม่น้องไผ่แต่ว่าสิบอกน้องไผ่เอาแก้วไปไว้ก่อนนี่ยันแมวสมอซีมหมดก่อน
บ่ทันได้ซิมดอก
ยันว่า
แก้วก่อน
เหลืออยู่
ไอ้กิดมา ช่วยเนี่ยข่อยปวดแขนอยู่ว่าเนี่ยที่แต่ผมพ่ออยู่เอาบอกหยอกไปซะละ
เต็มถาดเลย
บอกผู้เดียวก็เป็นได้บ่
เอาให้ผู้เบาน้ำเนาะ
<laughs> บ่มีผู้บอกนะหมอ
เอาน้ำพี่น้องนี่ก็ได้
มา
มาจ้ะมา
โอ้ปวดปวดโลไป
หมูหนังถาด
อิ่มแน่ล่ะพี่ผู้ซอยเนาะ
ตั้งทาแล้ว
ว้ายิ้ม
<laughs> บ่หยอกไปซะแล้วว่าเตี้ยใครอยู่ดอกเพิ่นบ่หยอกกันเปลี่ยน
ถึงกันมื้อเดียวนี่จูหัวเก่า
พี่น้องเอ้ยห่วย แมวสมอ
เข้ากลาง
แมวสมอจูเลยวะ
เอามาไงยับเขา
เข้ากลางแล้วเนาะยานมาถึง
ยับ
<laughs> อย่ามาเบี้ยมาถึงเอาย้ำเข้ามาย้ำเข้ามาพี่น้อง
จ้ะ
ล้างไม้ล้างมือผู้ว่าท่านล้างมือก็กินเกากินน้ำกันมื้อนี้ละ
เด้อพี่น้องเอ้ย
น้องไผซี่มือไปบักละ
ซิมแล้วครับ
ฝีมืออีหลีเด้อแก้วเนาะ
ซิมหลายแล้ว
เอาเด้อแฟนคลับสมองสุบอละครับแซ่บๆเหมือนกันกินก็สวย
หูกับย่างหูหมู
หลายผู้หลายคนก็ได้โอ้ยว่าที่เด็ดแล้วแต่เห็นแต่ตำหุงกับ อันหูหมูย่างนี่ว่าที่เด็ดนั่นละอ้าว
แซ่บเด้หูหมูย่าง
แซ่บคือเก่าละมีตู้เอ้ยคันแต่เว้นคำควายแน่หรอ เฮ็ดเวียกหลายๆกินเขาวนี่บ่ว่ามันคักอยู่เด้ เอามา
บ่เรื่องดอกไปเนี่ย
เชิญ
โอ้ยเศร้าหน้าเศร้าหลัง
โอ้ยมาวนแต่เนาะปานบุญแต่เนาะสีเขานี่หน่อยนึงแปดของนึงโสกันปานบุญเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย
มา
แปด
ฮะ
พี่น้อง
ถุงวันนี้
โอ้ยบ่ธรรมดา
บ่ได้เมาเด้นะได้ยิน
อันหน่อยๆนึงดอก
มาพี่น้องเอ้ย
อันหน่อยๆนึงดอก
นี่ล่ะ พี่น้องโสกันแน่มวนจวดจ้านขึ้นเลย
อันจวดจัดหน่อยๆนึง
เจ้
เว้าเล่นเนาะเว้าเล่นดอกเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าไปซะละ
เว้าเล่น
มาเสียบๆกัน เอา
เดี๋ยว
ยังไงไม่ตู้
ไปรุ่นสิแบ่งให้เต้า
แบ่งผักติ
แบ่งไปมันทั่วถึงกันเดี๋ยว แบ่ง
แบ่งผัก
เอาก็แบ่งให้เจ้านี่ละนี่เด้
จะกินเริ่มนี่จะออกเด้อดีว่าติโอ้ยมันหนักโพดแม่
อันนี้กัน
หน่อยโพด
โอ้ก็แบ่ง
บ่มันถึงอยู่
เอานี่ละ ให้มันทั่วถึง
ตามใจแม่ฉลาดมันเพ่งศิลปนว่า
ถึงมาทุกคนอยู่ดอก เอากัน
มันนี่บ่ถึงพักติพัก
ย่ามหมดแล้วย่ามหมดแล้วเจ้าก็ว่าหมดแล้วเด้เจ้าก็สิแบ่งให้อีกจังซี่แหม
ทางนี้บ่ถึงพัก
แสดงว่ามีสิทธิ์ตัวเลี้ยงหน่อยพี่น้องไอ้ทางนี้ มึงนะ
บ่ได้เลือกตอนแล้ว
แม่นอยู่
ลุงรุ่นบ่ได้เลือกตอน
เอาว่าเป็นหยังย่ามนั้นก็ขวมมันนี่ก็ได้อยู่คือเก่า
โอ้ใส่น้ำอยู่อันตัว โอ้ยคักอยู่เว้ยเมียนี่
เด้อพี่น้อง
มาเด้อพ่อน้องไฟ เอื้อนพ่อน้องไฟต้องเตียวลูกไส้ไห้ทางนี้บ่ไหวเด้อ
เอา ไปสิมาหาเนาะ มีแม่อยู่นำอยู่บ่ปานใดดอกเนาะไป
ยิ้มปุ๋ยด้วย
อันนี้กินน้องพ่อใหญ่อยู่ได้เป็นน้องของแม่ตู่กำลังกา นั่น กวางตุ้งก็มี
ผักกาดแซนมันยังเสีย
แม่นที่อัน แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้
อะไรทั้งแก้วบ่คำแพง แขนเงาเด้อ ไปซื้อส้นเหนียว
ได้หันละ อ้าวดูดิ
ขอโทษนะจิ้มคือคักแต่ว่า พ่อสดอมตัวนี้ โยงมาไปกลางทงใส่เปียงหน้าไหม
มันก็นอนแต่เตียง
ลูกสาวพอได้สวยมันเนี่ย
สิแบ่งน้ำให้จักหน่อยดอก
เจ้าหูมันเหี่ยวหยังมัน
เราเห็นละเต้า
ฮักแล้ว
ประตูยันลุงรุ่นบ่ได้เลือกตอน
ข่อยเพิ่นมักตอนกรอบๆนั่นนึงมันพอกัน
คือการรถไฟ
ตอนไหนก็
น้องไผ่อยากหมูหันบ่
อยากอยู่ครับ
บ่ว่าแต่น้องไผ่เด้อแม่น้องไผ่ก็อยาก
เดี๋ยว เตี้ยวมา
จัดให้จังมือติ
บ่
ไม่
<laughs> ถามเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวนี้
วางทัน
ช่วงนี้กินหูนไปก่อนบักล่ะ
หูไปก่อนเลยจ้ะ
กินหูนไปก่อน
นำไปถึงตำหุงบ่เดียว มาเด้อพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนล่ะ
ยังจะกำลังทำงานอยู่ช่วงนี้เขาห้ามเขาไก่อันตรายเนาะไปเนาะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินของกัน ชี้เขาล่าที่ไป
ร้านเนี่ยอยู่ละ <laughs>
ได้เขาไล่
ได้เข้าหลายโพด
ตะกี้เทละ เท่าไหร่ น่านแม่น้องไอ้สิได้90 110หน้าแม่ตู่สิได้90 100บ่เกิน130อยู่ประมาณ
หน้าแม่น้องไอบ่มีสารหมู่เด้อ ของแม่น้องไผสิได้อยู่ประมาณ60
ได้หลาย
แต่ปีนี้ก็สิคือบ่บุว่า
ปีนี้ห่วงหน่อยเนาะจะว่าว่า
ปีนี้น้ำมันท่วม
มันต้องน้ำเหยียบมัน ปีหน้าที่ว่านห่างจักหน่อยดอก แม่นตู้ละ
เท่าใดก็บ่คักว่าติ
ที่เท่าที่เท่า บัดนี้เฮา นั่นแล้วถือคูหน่อยเด้วิววิวไปเจาะจอกใส่โอ
สาม สาม
้ย
บ่ลาคือแหย่ประตูแต่อย่ามาเลยเปียง
บ่แย่
เดี๋ยว
ลอง
อย่ามาอีกลูก
น้ำจิ้มแซ่บบ่น้องไผ
ครับ
มันชิมสิ
เดี๋ยว ให้หาเรียกตอนกรอบๆหน่อยเถอะ
แถวบ่ดี
ผู้ต่อเจ้าบ่ดีเตียง จังซี่ล่ะเฒ่าคันมันไหล เอาไป ยังอ้วน นั่นเด้อขอบคุณแฟนครับสมองสมบัตินะครับ ที่ติดตามที่ชมอีสานบางหน่อยครับคลิปนี้มื้อนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
จ้า
จ้าอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง